ใครที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ฟังคลิปนี้ครับหนึ่งคือตั้งเป้าหมาย ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะคืออะไร อยากมีหุ่นดี อยากเปลี่ยนตัวเอง ขอแค่คุณเขียนออกมาให้เห็นภาพชัดที่สุด และตรงกับใจจริง ๆ ก็นับเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้ว สอง คือศึกษาครับ ศึกษาร่างกาย ศึกษาการทานอาหาร ศึกษาการออกกำลังกายที่คุณชื่นชอบจนอยากทำมัน เพราะถ้าคุณลงมือทำโดยที่ไม่ศึกษาให้ดีก่อน ผลลัพธ์ที่คุณจะได้นั้นอาจจะตรงกันข้าม ซึ่งต้องมานั่งแก้ใหม่ทีหลัง ข้อ สาม คือเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เพื่อให้คุณได้คุ้นชินกับวิถีชีวิตใหม่ทีละน้อย และหลังจากที่คุณเริ่มชินแล้วก็ค่อยปรับขึ้นครับ สี่ คือบันทึกการเปลี่ยนแปลง การเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนั้นจะช่วยสร้างกำลังใจได้เป็นอย่างดีครับ เปรียบเสมือนการที่เราลงทุนอะไรสักอย่าง เราย่อมหวังเห็นผลลัพธ์เช่นกัน ข้อ ห้า ดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ และหลับให้ดีครับ ทั้งสองอย่างนี้คือ สอง ใน ห้า สิ่งที่ร่างกายต้องการมากที่สุด ยิ่งถ้าคุณให้ร่างกายมากเท่าไหร่ ร่างกายก็ยิ่งให้คุณกลับมามากเท่านั้น และข้อ หก ให้คุณเข้าหาคนที่มีพลังบวก พลังบวกสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงดีๆขึ้นได้มากมาย การสร้างทัศนคติบวก จะช่วยนำพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการได้แน่นอน และข้อ เจ็ด คุณน่าจะชอบข้อนี้ครับ เพราะว่าเป็นการให้รางวัลตัวเอง การมอบสิ่งตอบแทนหรือตบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองเนี่ย จะทำให้ชีวิตคุณมีสีสันมากขึ้น จะเป็นรางวัลง่ายๆก็ได้ครับ เช่นคุณอาจมี cheat meal ซื้อเสื้อผ้าใหม่ พาตัวเองไปเที่ยวเอ่อนอนดูหนังกับคนที่รัก หรือเล่นเกมกับแก๊งเพื่อน และอื่นๆอีกมากมายครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วมันคือการใช้ชีวิต ดังนั้นสุขภาพที่ดีควรมาพร้อมกับความสุขที่ควบคู่ไปด้วยครับ